ครับสวัสดีครับสำหรับนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นท่านต่อไปที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับคือท่านศาสตราจารย์ดรสุพจน์ หานหนองบัวนะครับสวัสดีครับอาจารย์ ครับ
ครับ เนื่องจากว่าผมโตมาใน สังคมต่างจังหวัดนะครับจากหมู่บ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่เองก็มีอาชีพทำนา ฉะนั้นความสนใจในวัยเด็ก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาของตัวเองนะครับเพราะว่าสังคมต่างจังหวัดเนี่ย ในยุคที่เป็นเด็กนะครับก็จะเริ่มจากปัญหาที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะนั้นยังจะต้องใช้ตะเกียงยังจะต้องใช้ เทียนไขในการที่จะต้อง อ่านหนังสืออะไรต่างๆอยู่นะครับก็ได้เข้าเรียนในระดับปริญญาตรี ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็เลือกเรียนสาขาเคมีนะครับฉะนั้นพอจบปริญญาตรีนะครับก็มาเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหิดลก็เข้าทางด้าน Physical Chem นะครับ ก็ได้มีโอกาสไปเรียนปริญญาเอก ทางด้านก็ยังเป็น Physical Chem นะครับแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนจากการทำแลบเปียกนะครับไปทำแลบแห้งนะครับก็คือทำทางด้านเคมีคำนวณหรือว่าเคมีคอมพิวเตอร์นะครับก็ได้ไปเรียน ระดับปริญญาเอก อยู่ที่นั่นนะครับพอจบปุ๊บก็กลับมาเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬา นะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นงานวิจัยทางทฤษฎีนะครับก็เรียกว่า ทำทุกอย่างในคอมพิวเตอร์นะครับเป็นงานวิจัยทางเคมีแต่เคมีที่ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้หลอดแก้วนะครับทุกอย่างก็คำนวณทุกอย่างในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เริ่มกลับมาทำวิจัยนะครับโดยมีท่านอาจารย์ศิรัตน์เป็นหัวหน้ากลุ่มมีความร่วมมือกับทางรัฐบาลออสเตรียนะครับพองานวิจัยเริ่มจะเข้าที่เข้าทาง ทางรัฐบาลออสเตรียก็ได้บริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มาให้เครื่องหนึ่งนะครับเป็น workstation งานวิจัยที่ทำอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นงานวิจัยพื้นฐาน นะครับแล้วบังเอิญแล้วก็โชคดีได้รู้จักกับ professor จาก Max Planck Institute นะครับที่เยอรมันนะครับ ก็เขาก็ชวนไปเรียกว่าทำวิจัยร่วมกันนะครับแล้วก็มีแหล่งทุนนะครับที่อาจจะเรียกว่าเป็นแหล่งทุนแหล่งแรกนะครับสำหรับชีวิตนักวิจัย ก็คือแหล่งทุนที่สภาวิจัยแห่งชาติเป็นความร่วมมือไทยเยอรมัน นะครับ ครับก็ งั้นต่อมาที่นักวิทยาศาสตร์รุ่น เยาว์เอาเป็นรุ่นที่จบปริญญาโทหรือจบปริญญาเอกใหม่ๆนะครับที่จะไปเป็นนักวิจัยหรือไปเป็นอาจารย์แล้วกันนะครับ ผมยัง เห็นว่าแนวคิดที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ ก็คือฐานนะครับตัวพื้นฐานเนี่ยจะต้องแน่นก่อน เราจะต้องรู้จักเครื่องมือที่เราใช้ให้ดีก่อนดีถึงขั้นที่รู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนจะพัฒนาหรือไปอุดรูรั่วตรงไหนได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ผมยังเห็นแล้วก็ยังอยากจะขอว่า อย่าเพิ่งไปคิดทำงานวิจัยประยุกต์ นะครับสร้างงานวิจัยพื้นฐานสร้างองค์ความรู้ให้แน่นก่อน นะครับถ้าฐานตรงนั้นแน่นเนี่ยเราจะไปหยิบงานวิจัยประยุกต์อะไรขึ้นมาเราสามารถที่จะหยิบได้ทันทีเลยนะครับ